ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า สี่ ประตูตัวท็อปของตระกูล REVO ดูจะเล่นรุ่นไหนดี Hilux Revo ตัว สองจุดสี่ G ที่เรียกว่า Rocco นะครับ อันนี้ Rocco แท้เลยนะ อันนี้เพิ่งรีวิวไปนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือของผม จริงๆก็หล่อไม่แพ้กันนะ เป็นสีเงินนะครับ Hilux Revo ตัว สองจุดสี่ ตัว G ล้อตัวนี้เป็นโครเมียม ลายเดียวกันเดะเลย ไซส์เดียวกันเดะเลยนะ คือไซส์ สิบเจ็ด นิ้วเท่ากันนะ แต่ตัวนี้เขาทำเป็นสีเงิน ตัวนี้สีดำนะ อันนี้คือเน้นดำว่างั้นเถอะ มาดูด้านหลังจุดขายคงหนีไม่พ้นตรงนี้ พอเป็น Rocco เนี่ยเนี่ยตัวกาดตรงกระบะท้ายเนี่ยนี่คือเป็นจุดขายเขาเลย รถสองคันนี้นะครับที่มีราคาห่างกันอยู่ประมาณ หนึ่งแสน บาท คุณลูกค้าเลือกเอานะครับว่าจะเอาคันไหนนะครับ สวัสดีครับ มาพบกับรายการคำถามยอดฮิตอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับ เห็นหน้าตาหล่อๆนี้เรารู้แล้วนะ วันนี้เรามีรถสองคัน เรียกว่ามาเปรียบเทียบกันให้ดูนะครับ รถที่ปกติแล้วรายการนี้เราก็จะเอารถที่แบบ มีคำถามมาถามเอ้ยมัน อันไหนดีกว่าคุ้มกว่ายังไงนะครับ วันนี้เรามีรถยอดนิยมนะ มาให้คุณลูกค้าดูนะครับ Hilux Revo ครับสองคันนี้ดูหน้าตาเนี่ยคล้ายๆจะเหมือนกันไหม จริงๆแล้วเนี่ยคนละรุ่นกันนะครับแต่พื้นฐานเนี่ยเดียวกันเลยนะด้านขวาของผมนี่คันนี้เนี่ยคือ Hilux Revo ตัว สองจุดสี่ G ที่เรียกว่า Rocco นะครับ อันนี้ Rocco แท้เลยนะ อันนี้เพิ่งรีวิวไปนะครับ สีขาวมุก โคตรหล่อเลยนะ ส่วนด้านซ้ายมือของผม จริงๆก็หล่อไม่แพ้กันนะ เป็นสีเงินนะครับ Hilux Revo ตัว สองจุดสี่ ตัว G ที่เรียกว่าเป็น G ธรรมดาเนี่ยแหละ G PRERUNNER แต่ตัวนี้เป็น G Rocco นะครับสองคันนี้เนี่ยจึงเรียกว่าแบบ ฟังก์ชันฟีเจอร์อะไรคล้ายกันนะ เกือบจะเหมือนกัน แต่ทำไมพอเป็นมือสองเนี่ยตัวนี้คนหาเยอะมากเลย Rocco นะคนหาอยากได้ Rocco อยากได้ Rocco ทั้งทั้งที่ตัวนี้เป็นตัว สองจุดสี่ ตัว G ตัวท็อปของรุ่น สองจุดสี่ G เหมือนกันนะ เพียงแต่ไม่มีชุดแต่ง Rocco เรามาดูกันว่าแล้วสองคันเนี่ยเวลาออกห้างป้ายแดงนะสองคันนี้ราคาห่างกันเนี่ย สามหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ ห่างกันไม่เยอะนะ ก็คือว่าเขาอัปเกรดชุดแต่งอะไรขึ้นมานะ จนกลายเป็น Rocco ได้ แต่พอมาเป็น สองจุดสี่ G พอเป็นมือสองเนี่ยโอ้โหพอราคาห่างกันเยอะเลย พอเป็นมือสองนี่ราคาห่างกันเยอะเลย เพราะว่าความต้องการของรุ่นนี้มีเยอะครับ แล้วก็ในตลาดรถเนี่ยมีไม่เยอะมีน้อยมากนะ ตัวนี้ในตลาดมีพอสมควร มันก็เป็นเรื่องของ demand supply แหละนะครับของตลาด ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าคุณลูกค้าถ้าสนใจจะหาตัวเรียกว่าตัวท็อปนะสี่ประตูตัวท็อปซึ่งเป็นเกียร์ออโต้ทั้งคู่นะครับของตระกูล Revo ดูจะเล่นรุ่นไหนดีนะเอาเรามาดูตัวท็อป Rocco นี่ก่อนนะครับ Rocco ตัวนี้เป็นตัว สองจุดสี่ ตัว G เหมือนกันนะแต่เป็น Rocco นะครับสีขาวมุก สวยนะถ้าถามว่าสวยไหมสวยมันต่างกันยังไงเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันเลยนะเนี่ยด้านหน้าจะเห็นชัดๆอย่างนี้เลยนะครับ ไฟหน้าเนี่ยเหมือนกันไหมเหมือนกันนะไฟหน้าไม่ต่างกันเป็น projector headlight daytime running light เหมือนกันนะครับ ฟังก์ชันเหมือนกันหมดนะเพราะเป็นตัวท็อปไฟตัดหมอกเหมือนกันไหม เหมือนกันนะมีไฟตัดหมอกเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเราสังเกตกรอบจะไม่เหมือนกัน เนี่ยกรอบนี่ กรอบตัวนี้จะเล่นเป็นโครเมียมกรอบตัวนี้จะเล่นเป็นโทนสีเทาเข้มนะ อันนี้เรื่องสีนะครับมาดูกระจังหน้ากระจังหน้าเช่นกันนะ เห็นไหมจะเป็นสี gloss black ตัดกับโครเมียมตัว G ตัวนี้เป็น gloss black ตัดกับสีเทาเข้มนะอันนี้จะเป็นจุดที่เรียกว่า แม่ดูแล้วมันก็ต่างกันตรงนี้แหละคือชิ้นส่วนนี้กับชิ้นส่วนนี้ นะครับ ที่ เขาใช้โทนสีในการ แบบตกแต่งให้มันต่างกันนะครับแล้วก็ด้านล่างถ้าเราดูเนี่ยจะมีลิ้นด้านล่างอยู่ตัวนี้ กรอบด้านล่างตัวนี้จะทำเป็นสีเทาเข้มนะครับให้มันล้อกันกับตัวกระจังหน้าแล้วก็ตัวขอบไฟตัดหมอกในขณะที่ตัว ตัว G ธรรมดาเนี่ย จะเป็นสีเดียวตัวรถเลยไม่มีอะไรเลยนะครับก็เรียกว่าถ้าดูด้านหน้าเนี่ย มันก็ มันทำให้ดูแล้วดุดันขึ้นว่างั้นเถอะนะดุดันแบบไม่เกรงใจใครนะที่เขาบอกนะแต่ว่าไอ้ตัวนี้เป็นโตโยต้านะครับก็ดูแล้วเนี่ยก็ดุดันขึ้นนะแต่ว่าโดยรวมฟังก์ชันเหมือนกัน ถ้าด้านข้างล่ะด้านข้างจะต่างกันพอสมควรนี่ด้านข้างเรามาดูนี่ ด้านข้างเราจะเห็นเลยตัวนี้มาพร้อมกับ ตัว body ของโรงงานเลยนะครับเป็นกาบข้างสี่ชิ้นนะ ตัวนี้ด้านกาบข้างสี่ชิ้นซึ่งในขณะที่ สองจุดสี่ ตัว G เนี่ย ไม่มี นะ จะล้นๆเลยนะเป็นตัวถังเลยเป็นตัวถังเหล็กเลยไม่มีกาบข้างกันกระแทกเนี่ยเหมือนกันเนี่ยแต่ตัวนี้เป็นตัวเหล็กล้วนๆเลย สองชิ้นนะครับด้านหน้ายังมีสองชิ้น ตัวนี้ ไม่มีเลยนะครับก็อันนี้จะเป็นจุดที่เห็นนะแล้วก็โทนสีที่ต่างคือกระจกมองข้างเรามาดูด้านนี้ดีกว่าจะเห็นชัดเลย กระจกมองข้างตัวนี้เป็นโครเมียม ตัวนี้เป็นสีดำนะครับ ด้านข้างนี่เรามาดูกันนะ มือจับประตูโครเมียมสีดำเหมือนกันมือจับประตูโครเมียมสีดำนะ แล้วก็อีกดำหนึ่งก็คือล้อนี่เรามาดูกันล้อนะครับ ล้อตัวนี้เป็นโครเมียม ลายเดียวกันเดะเลยไซส์เดียวกันเดะเลยนะคือไซส์สิบเจ็ดนิ้วเท่ากันนะ แต่ตัวนี้เขาทำเป็นสีเงิน ตัวนี้ สีดำนะอันนี้คือเน้นดำว่างั้นเถอะ ยิ่งถ้าตัวนี้นะเป็นรถตัวถังสีดำนะจะดำทั้งคันเลยพูดง่ายๆแต่ว่าตัวนี้เป็นสีขาวมันเลยดูตัดกันดูหล่อมากนะครับ มาดูด้านหลังจุดขาย คงหนีไม่พ้นตรงนี้ พอเป็น Rocco เนี่ยเนี่ยตัวกาดตรงกระบะท้ายเนี่ยนี่คือเป็นจุดขายเขาเลยคือมันดูโดดเด่นเพราะว่าคู่แข่งเขาตัวตรงๆเต็มๆก็คือ Ford นะครับตัว Wildtrak ตัวนี้เขาก็ทำคล้ายกันนะมีเป็นเหมือนชุดแต่งขึ้นมากาบตรงของขอบของกระบะท้ายนะซึ่งพอมาดูด้านท้ายเนี่ยมันสวยจริงเนี่ยเรามาดูด้านนี้ดูจากมุมนี้นะสวยจริงนะมันจะดูสวยเลยนะฮะแต่ตัวนี้เนี่ยมีหลังคามาให้นะแต่โดยพื้นฐานเนี่ยจะไม่มีหลังคาแต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็เป็นกระบะเปลือยๆธรรมดานะครับแต่ตัวนี้เนี่ยจะมี สุดหล่ออย่างนี้มาให้พร้อมกับโลโก้คาดชวับ Rocco แบบนี้นะแล้วก็ตัวธรรมดาเนี่ยจะเป็น Prerunner ก็ขับสองเหมือนกันนะสองคันนี้เนี่ยเป็นรถ ขับเคลื่อนสองล้อหลังธรรมดาเหมือนกันตามสไตล์รถปิกอัพนะแต่ว่าดูแล้วโอ้ แม่ไอ้นี่เหมือนรถบ้านเลยไอ้นี่รถซิ่งเลยนะเป็นแนวนั้นนะครับกันชนท้ายก็ต่างกันในกันชนท้ายเราอย่าดูนี่กันชนท้ายที่มากับ Rocco เนี่ยเขาทำเป็นโทนสีดำด้านตัดกับเทาเข้มแบบนี้ คือมันล้อกันกับตัวกันชนหน้าด้านข้างหมดเลยนะมันจะดูแบบกันชนดู tough นะและตัวชิ้นส่วนกันชนก็จะต่างกันนะมีกาดมีอะไรเนี่ยดูลูกเล่นเขาเยอะ ในขณะที่ พี่ครับ รถบ้านชัดๆนะก็คือกระบะไม่มีอะไรเลยนะก็ไอตัวกันชนก็จะเป็น กันชนพื้นฐานนะครับของตัว สองจุดสี่ ตั้งแต่ตัว J ตัว E ตัว G เหมือนกันหมดนะครับก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้นะตัวนี้จะเห็นอีกอันหนึ่งนะโลโก้เนี่ยเขาจะบอกตัวท็อปนะตัวท็อปจะมีโลโก้ตัวนี้ตัว G จริงๆแปะเปลี่ยนได้หรอกแต่ว่าตัวนี้ G แท้นะครับจะบอกงี้ส่วนตัวนี้เนี่ยจะไม่มีโลโก้อะไรเลยเปลือยนะให้เห็นแค่โลโก้โลโก้ด้านข้างแล้วก็มือจับก็จะเป็นสีดำด้านนะไม่ค่อยลงทุนเลย แต่ว่า ตัวนี้โครเมียมนะจ๊ะอันจริงๆเนี่ยของดูในท็อปชุดเป็นโครเมียมนะดูหรูหรากว่าแต่ว่าอย่างว่าแหละเขาเน้นเป็นเน้นแนวสปอร์ตเขาก็ต้องเป็นสีดำด้านนะฮะเขามี liner มาจากโรงงานให้ ตัวนี้เป็น liner ของโตโยต้านะครับโตโยต้า liner มาเลยแล้วก็ตัว liner จะเป็น liner พิเศษนะ คือมันจะไม่ครอบเต็ม นะฮะแต่มันจะครอบปิดอยู่บนฝาท้ายแปะลงไปแบบนี้นะซึ่งเป็น liner เฉพาะตัวด้านข้างตัวนี้เหมือนกันจะเป็น liner เฉพาะ เพราะว่ามันมีกาดตัวนี้ขวางอยู่นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องใช้ liner เฉพาะในขณะที่ ตัว G ผมให้ดูนะ นี่จะเป็น liner แบบดั้งเดิมนะเนี่ยสังเกตไหมมันเกาะมันจะครอบมาเต็มเลยอันนี้ไม่คือถ้าใช้งานไม่ต้องไปกลัวรอยกระแทกแต่ท่านต้องระวังหน่อยนะไม่งั้นขอบด้านนี้เป็นรอยก็ต้องทำสีเหมือนกันแต่อันนี้สบายสบายเลยพี่ขนขึ้นไปได้เลยไม่ต้องมีปัญหาแล้วก็ liner ก็เป็น liner เต็มนะใช้งานง่ายอันนี้สภาพโครงหลังคาก็ดีนะคันนี้สวยกริบเลย โตโยต้า liner เหมือนกันนะสวยมาก อยู่ที่ลูกค้าแหละนะคืออันเนี้ยพูดง่ายๆเน้นใช้งานและฟังก์ชันเต็มอันนี้ เน้นหล่อด้วย ฟังก์ชันเต็มนะ เลือกเอานะแต่เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันด้วยนะครับ อ่าดูด้านใน Rocco ก่อนนะ Rocco เนี่ย เด่นด้วยเบาะหนังข้างในเป็นเบาะหนังจากโรงงานสีดำเบาะไฟฟ้านะด้านคนขับเหมือนกันนะตัว G นั่นก็จะเบาะไฟฟ้านะครับอย่าไปคิดว่าอุ้ยเห็นดูเฉยๆไม่มีออปชั่นเบาะไฟฟ้านะจ๊ะอันนี้จะเน้นคือภายในเป็นโทนสีดำถ้าเราเห็นเงี้ยดำหมดเลยนะรวมถึงที่ต่างมากก็คือผ้าหลังคา นะตะพวกผ้าหลังคาแล้วก็ผ้าเนี่ยครอบไอตัวม่านบังแดดเนี่ยตัวนี้ทำเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับมือจับก็ทำเป็นโทนสีสีเทาเข้มดำเนี่ยแหละมันจะเน้นโทน ดำๆโหดๆนะแล้วก็รวมถึงตรงนี้ ชิ้นส่วนนี้นะการตกแต่งเนี่ยไอ้แดชบอร์ดเหมือนกัน แต่ว่าชิ้นส่วนนี้เขาจะใช้แทนคือถ้าเป็นตัวธรรมดาตัว สองจุดสี่ จี เขาจะเป็นพลาสติกพ่นสีเงินนะแล้วก็ตัดด้วยโครเมียม มันก็จะดูแบบมีสีเงินตัดกับสีดำ contrast หน่อยนะครับแต่ตัวนี้ ดำและครอบด้วยโครเมียมเล่นอีกแบบนี้มันดูโหดว่ะนะมันเหมือนกับเนี่ยล้อกันกับไอตัวด้านล่างเนี่ยแผงตรงนี้ก็จะเป็นสีดำแบบ gloss black เน้น gloss black อ่ะ คือ gloss black หมดเลยเนี่ยตัวชิ้นนี้ก็เป็น gloss black นะ เห็นไหม มันมันดูดำไปหมดเลยดูโหดดูดุนะเบาะก็สีดำทุกอย่างสีดำหมด นั้นข้างในเนี่ยข้อดีมีไหมมีก็คือดูมันหล่ออย่างว่านะแล้วตัดกับรถสีขาวแบบนี้โคตรหล่อเลย แต่ข้อเสียมีไหมมีมันมืด เอาพูดตรงๆนะคือความรู้สึกข้างในเนี่ยมันจะออกแบบแนวมืดหน่อย มันจะไม่แบบไม่มีความสว่างเลยเพราะข้างในมืดต้องต้องเปิดไฟอ่ะคือถ้ากลางคืนคุณขับกลางคืนนะผมบอกให้เลยมืดตื้อเลย นะแต่ว่าเอาละแลกกับความหล่อนะครับ ส่วนตัวจอเหมือนกันนะอันนี้จอเหมือนกันเดะเลยนะเป็นจอที่ว่าเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูตัวนี้เนี่ยเป็นกุญแจเหมือนกันเหมือนกันนะครับ เป็นกุญแจ แบบเสียบนะไม่ใช่เป็นกดปุ่มสตาร์ทนะเพราะเป็นเครื่อง สองพันสี่ นะ เนี่ยจอจอก็เหมือนจอเหมือนกันนะครับเล่น ซี ดี ได้แล้วก็ ตรงนี้แน่นอน มันมีกล้องถอยให้นะ นี่มีกล้องถอยให้นะฮะแล้วก็ตัวท็อปสุดเนี่ยแน่นอนมาพร้อมกับ Navigator เลยนะ Rocco ก็มี Navigator สองจุดสี่ จี ก็มีนะคือออปชันข้างในเนี่ยฟังก์ชันการใช้งานเหมือนกัน รวมถึงแอร์แอร์ตัวนี้เป็นแอร์ออโต้ แบบ one zone เหมือน Fortuner เลยเหมือนกัน ด้านนู้นก็มีเหมือนกันนะฟีเจอร์ฟังก์ชันด้านล่างเหมือนกันเดะเลยเกียร์ออโต้เหมือนกัน แต่กรอบตัวนี้ที่เขาใช้เนี่ยเขาจะเป็นกรอบสีดำ ของ ตัว G จะเป็นสีเงินนะฮะอันนี้เป็นจุดที่ต่างกัน อันเนี้ยเท่าที่เราเห็นนะด้านหน้าประมาณนี้ ไม่ได้มีอะไรที่ต่างกันเยอะอ้ออีกจุดหนึ่งที่สำคัญคือหน้าปัด ไอตัวนี้เป็นตัวที่เรียกว่าหลอกกันยาก บางทีเอาไปแปลงเป็น Rocco ด้านนอกนะ แต่ข้างในเนี่ยตัวนี้หลอกยากเพราะหน้าไมล์ เรือนไมล์ตัวนี้เป็นเรือนไมล์เฉพาะเลยของ Rocco นะครับ เป็นโทนสีดำ ตัดกับสีขาวและแดง มันจะดูแบบ เฮ้ยเอกลักษณ์เฉพาะเลย แล้วหน้าปัดนี่เป็นแบบดีไซน์ลายใหม่หมดเลยนะ จะไม่เหมือนหน้าปัดของ revo ทั่วไป อันเนี้ย ตัวเนี้ยเป็นเอกลักษณ์เลย อันเนี้ยแปลงยากที่สุดผมว่านะ เพราะตัวอื่นเนี่ยมันก็ยังแบบสลับชิ้นอะไรได้ แต่ตัวเนี้ยมันต้องเปลี่ยนทั้งทั้งน่าจะต้องเปลี่ยนทั้งหน้าจอ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้เป็นจุดที่ต่างแน่นอน ตรงเนี้ย หลอกยาก <laughs> หลอกยากสุดก็คงจะเป็นตรงนี้นะครับ ก็อันนี้เป็นพื้นฐานคร่าวๆนะ โดยรวม ฟีเจอร์ฟังก์ชันผมบอกให้นะ เหมือนกันเด้เลย เปลี่ยนแค่ดีไซน์รูปลักษณ์นะครับ ไปดูด้านหลังนะ นี่ด้านหลัง ด้านหลังก็เช่นกัน เบาะ ผ้าหลังคาโทนสีดำหมดนะมันจะมืดตื้อเลย แล้วก็ ที่เห็นต่างก็คือกรอบ อันนี้นะครับ กรอบมีช่องแอร์เหมือนกันนะ แอร์ด้านหลังเนี่ย สองจุดสี่ G หรือ Rocco สองจุดสี่ G มีมาให้เหมือนกันนะครับ มีแอร์ให้ แล้วก็กรอบตัวเนี้ยของตัว สองจุดสี่ G เขาจะเป็นสีเงิน ในนี้เป็นสีดำ นะมันจะแบบดำปึ๊ดหมดเลย แต่คันนี้ดีนะ คันนี้เขามีพรมกระดุมมาให้หมดเลยนะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลัง อันนี้จัดเต็มมาให้เลย นะ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้มากับโรงงานนะ อันนี้เจ้าของไปติดเอง แต่โดยรวมเนี่ย ประมาณนี้นะ เท้าแขนมีมาให้เหมือนกัน ที่วางแก้วเหมือนกันนะ ไปดู สองจุดสี่ G กันดีกว่า นี่นะครับ เมื่อกี้เราก็เห็นนะ เป็นโทนสีดำ สองจุดสี่ G ก็ได้เบาะหนังกันนะฮะ เป็นเบาะหนังโทนสีดำนะ จากโรงงานเหมือนกันเลย เบาะไฟฟ้าเหมือนกันนะ อันนี้ก็ได้เบาะไฟฟ้าในสภาพสวยกริบเลยนะ แต่ที่ต่างคือข้างบน ถ้าเราสังเกตดูเห็นไหมข้างบนผ้าหลังคาเขาจะเป็นโทนสี สีเทาอะเทาอ่อนด้วยนะ มันจะดูสว่างขึ้น คือไม่งั้นมันจะดำปื๋อหมดเลย ทั้งทั้งทั้งคันเข้ามานั่งดูกันนะ รวมถึงมือจับนี่ด้วยนะเนี่ยจะเป็นโทนสีสีเดียวกับตานะฮะโทนสีเทา มันก็สว่างขึ้นนะ คือเข้ามาบรรยากาศเมื่อกี้เราเห็นไหมถ้าเอาสองคันเปรียบเทียบกันเนี่ย มันจะต่างกันพอสมควรเลย นะ เหมือนจะนิดๆหน่อยๆนะ แต่ว่าก็ มันความสว่างมันก็ช่วยได้เยอะนะ อย่างเวลาขับกลางคืนเนี่ยไอ้หลังคาผ้าเนี่ย อย่างน้อยช่วยให้เห็นได้ง่ายขึ้น รวมถึงกาบพวกนี้นะฮะ กาบพลาสติกตรงนี้ที่ผมบอกนะ Rocco สีดำ gloss black หมด อันนี้จะทำเป็นสีสีเงิน ตัดกับโครเมียม ต้องมีโครเมียมนะ ตัว G ต้องมีขึ้นไปต้องมีโครเมียมแบบนี้ แล้วก็มีกรอบตัวเนี้ยสีเงินนะ ในขณะที่ Rocco สีดำหมดเลยนะครับ จอตัวนี้เหมือนกันนะ นี่ มีเนเหมือนกันนะ เห็นไหม Navigator มีเหมือนกัน นะ ตัวท็อปต้องมีนะครับ แล้วก็กล้องอันเนี้ยฟังก์ชันเดียวกันเลยนะครับ ด้านล่างลงมาแอร์แอร์เป็นแอร์ดิจิตอล auto one zone เหมือนกัน คือบอกง่ายๆว่าฟังก์ชันเนี่ยการใช้งานเนี่ยคุณจะไม่รู้สึกว่ามันต่างกันเลยอ้อที่ต่างกันคือตรงนี้ด้วยนะพวงมาลัยนี่ตรงนี้จะเป็นสีเงินคันนั้น gloss black จ้ะ อะไรที่เป็นสีเงินแบบเนี้ย คันนู้น gloss black หมดเลย แล้วก็ผ้าหลังคาเป็นดำ นะแต่ว่าคันนี้มันจะช่วยได้หน่อยคือมันจะมีความสว่างขึ้นมานิดหนึ่งนะครับรวมถึงเนี่ยนะกาประตูเนี่ยก็จะเป็นโทนสีสีเงิน ขึ้นมานะอันนั้นเป็นดำหมดเลย นะแต่ว่าผมว่าโดยรวมฟังก์ชันการใช้งานไม่ต่างกันนะแม้กระทั่งที่วางแขนเนี่ยตัวนี้ก็หุ้มหนัง อันนั้นก็หุ้มหนังเหมือนกันนะสีดำ แล้วก็เออตัว G ต้องขึ้นไปนะถ้าจะให้ดูเนี่ยตัวท็อปเนี่ย ต้องมีปลั๊กไฟข้างในนะครับนี่ก็มีปลั๊กไฟนะด้านนู้นก็มีปลั๊กไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ แต่หน้าจอเนี่ยคือจุดที่ต่างเลยหน้าจออันนี้หน้าจอ REVO เลย อันนี้เป็นตัวที่ที่ผมบอกอะ ROCCO จะมีเอกลักษณ์หน้าจอเขาจะสีขาว สีแดงสีดำ อันนี้จะเป็น นะมาตรวัดรอบกับตัวความเร็วเนี่ยเขาจะมีเส้นสีสีฟ้าให้แล้วก็สีแดงแล้วหน้าปัดเป็นโทนดำหมดเลยนะครับ หล่อสู้ไม่ได้หน้าปัดหล่อสู้ไม่ได้แต่ ผมว่าฟังก์ชันนะถ้าเน้นฟังก์ชันนะไม่ต่างกันเลยนะไปดูด้านหลังกันดีกว่า เบาะก็เป็นโทนสี นี่เหมือนกันนะครับสีดำเหมือนกันนะเหมือนด้านหน้า คุณภาพเบาะก็ดี แต่เนี่ยเห็นไหมมือจับหลังคาสีเทารวมถึงนี่ช่องแอร์มีมาให้เหมือนกันนะ คือฟังก์ชันเต็มไม่ต้องกังวลนะฮะแต่ว่าตรงเนี้ยกรอบเขาจะเป็นสีเงินแค่นั้นเอง แล้วก็ขอบประตูนี่สีเงิน นอกนั้นเหมือนกันเดะเลย ใช้งานเหมือนกันเดะเลย นะ คือถ้าพูดถึงประโยชน์การใช้งานน่ะ ไม่ต่างกันเลยเอางี้ดีกว่าไม่ต่างกันแม้แต่นิดเดียวเลยสเปคเครื่องเท่ากัน ไอ ช่วงล่างเดียวกันนะช่วงล่างก็ไม่ต่างนะอย่าไปคิดว่าช่วงล่าง ROCCO จะต่างนะตัวนี้ขับสองช่วงล่างเหมือนกันนะครับ แล้วก็สภาพ ฟังก์ชันอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ระบบความปลอดภัยเท่ากันหมดเลย ต่างคือการตกแต่งแค่นั้นเองนะอย่างที่เราเห็นทั้งภายนอกและภายในเดี๋ยวเราไปดูทบทวนกันดูอีกทีข้างนอกกัน เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะครับอันนี้เราสตาร์ทเครื่องให้ดูแล้วเครื่องยนต์เนี่ยเมื่อกี้ที่บอกนะเกริ่นไว้เครื่องยนต์ช่วงล่างเหมือนกันเครื่องยนต์ก็บล็อกเดียวกันนะรหัส สอง จี ดี หนึ่งร้อยห้าสิบ ม้าเท่ากันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกให้เลยว่าให้ดูเลยนะครับดูเต็มๆเนี่ยคือต่างจริงๆคือการตกแต่งแค่นั้นเองนะภายนอก จะเน้นเป็นโทนกรอบสีดำเยอะนะครับรวมถึง roll bar ด้านหลังนะทำมันทำเป็นแบบกาบตรงตรงกระบะท้ายนะครับแล้วก็ล้อเนี่ยพ่นสีดำคือมันจะเป็นโทนดำหมดเลยล้อกับยางยังสเปคเดียวกันเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย พูดถึงฟังก์ชันเนี่ยการใช้งานไม่ต่างกันที่ต่างกันคือดีไซน์ครับนี่คือจุดต่างระหว่าง ROCCO สองจุดสี่ กับตัว REVO สองจุดสี่ ตัว G นะครับตัวท็อปนั้นใครคุณลูกค้าที่ต้องการหาเนี่ยผมบอกให้เลยว่าพอเป็นมือสองเนี่ยราคามันกลับต่างกันเยอะนะเพราะตัวนี้ราคามันเรียกว่าตอนนี้ปี สองพันสิบเก้า รถคันนี้จะใหม่กว่าปีนี้ปีหนึ่งอันนี้ปี สองพันสิบแปด แต่ราคาห่างกันเป็นแสนน่ะนี่ห่างกันประมาณแสนหนึ่งเลยนะในขณะที่พอเป็นป้ายแดงเนี่ยราคาห่างแค่ สามหมื่น ประเด็นหลักไม่มีอะไรเลยคือของตัวนี้หายากจริงในตลาดมือสองมันมีน้อยในขณะที่ revo ทั่วไปของมันมีเยอะให้เลือกนั้นราคามันก็ตาม demand supply นะครับแต่ว่าถ้าคุณลูกค้าเนี่ยเรียกว่าเน้นการใช้งานแล้วก็เน้นฟังก์ชันที่แบบออปชันเต็มจริงนะตัวนี้เหลือเหลือเหลือตังเอาไปใส่กราบได้นะเหลือตังไปใส่ชุดแต่งได้อันนี้เหลือเหลือนะแต่ตัวนี้ไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มก็คือมีมาพร้อมหมดเลยนะจากโรงงานแล้วก็ได้ออปชันที่เป็นของโรงงานแท้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้คือจุดที่ต่างกันราคาห่างกันประมาณแสนหนึ่งอันนี้อยู่ที่คุณลูกค้าตัดสินใจแล้วกันนะครับว่าเอ๊ะฉันจะขยับเป็น REVO ROCCO ดีไหมนะเพราะหล่อแต่กำเนิดนะแต่ว่าอันนี้ถ้าคิดว่าประหยัดเงินสักหน่อยนึงแล้วใช้งานไปก่อนแล้วอยากจะหล่อเมื่อไหร่ค่อยแต่งเพิ่มก็ยังมีเงินเอาไปแต่งเพิ่มได้นะครับอันนี้อยู่ที่คุณลูกค้าเลือกเอานะครับก็วันนี้คงได้ไอเดียคร่าวๆนะสำหรับรถสองคันนี้นะครับเรียกว่าประโยชน์การใช้งานเหมือนกันนะออปชั่นโอ้โหแทบจะเหมือนกันเลยแต่ความหล่อเท่านั้นแหละเป็นตัวที่ลูกค้าต้องตัดสินใจเองนะครับก็วันนี้คิดว่าคงได้ไอเดียคร่าวๆนะครับสำหรับรถสองคันนี้นะครับที่มีราคาห่างกันอยู่ประมาณ หนึ่งแสน บาทคุณลูกค้าเลือกเอานะครับว่าจะเอาคันไหนนะครับหวังว่าคงจะได้ประโยชน์ดีๆนะครับจากคลิปนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวรายการของเรานะครับจะมีรถเอามาเปรียบเทียบแล้วก็บอกจุดดีจุดด้อยของแต่ละคันให้กับคุณลูกค้าเรื่อยๆนะครับคอยติดตามกันนะครับฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณลูกค้าที่ท่านได้ติดตามสวัสดีครับ